สำนักงานคลังจังหวัดเพชรบูรณ์ ขอนำเสนอ การปรับอัตราค่าอาหารและที่พักการฝึกอบรมใหม่ ตามหนังสือกรมบัญชีกลาง ด่วนที่สุด ที่ กค 0408.4/ว246 ลงวันที่ 31 ตุลาคม 2568
พี่มณีครับ เห็นข่าวกรมบัญชีกลางออกประกาศใหม่เรื่องค่าอาหารกับค่าที่พักฝึกอบรมแล้วหรือยังครับ เห็นแล้วสิน้องต้น ฉบับที่ 49/2568 ออกเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้เอง เขาปรับอัตราค่าจัดฝึกอบรมในประเทศใหม่หมดเลยนะ เหมือนว่าจะปรับเพิ่มจากอัตราเดิมปี 2556 เพื่อให้สอดคล้องกับค่าครองชีพตอนนี้ เห็นว่าอ้างอิงตามดัชนีราคาผู้บริโภคหรือ CPI ด้วยนะ
โอ้ ดีเลยครับพี่ ผมเคยจัดอบรมเมื่อปีที่แล้ว ค่าอาหารบางทีก็เกินงบที่เบิกได้ เดี๋ยวนี้ร้านอาหารขึ้นราคาหมดแล้ว
จริง พี่อ่านแล้วนะ เขาปรับค่าอาหาร ถ้าเป็นการฝึกอบรมประเภท ก จัดในสถานที่ของส่วนราชการ ก็ไม่เกิน 1,100 บาทต่อคนต่อวัน ส่วนถ้าเป็นสถานที่เอกชนได้ถึง 1,500 บาทเลย ค่าที่พักก็ปรับด้วยกันใช่ไหมคะพี่ ใช่แล้ว ค่าที่พักก็เพิ่มเหมือนกันค่ะ ถ้าพักห้องเดี่ยวในการฝึกอบรมประเภท ก ไม่เกิน 2,700 บาทต่อคนต่อคืน ส่วนห้องคู่ไม่เกิน 1,500 บาท
แบบนี้เวลาเราจัดอบรมต่างจังหวัดก็คงสะดวกขึ้นเยอะ งบจะได้ไม่ตึงเหมือนก่อน
ใช่เลย เขาต้องการให้หน่วยงานเบิกได้จริงตามสภาพเศรษฐกิจปัจจุบัน แถมยังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศด้วยนะ
อ๋อ ผมเห็นมาตรการเร่งรัดการเบิกจ่ายเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายด้านการฝึกอบรมประชุมสัมมนาประจำปี งบประมาณ พ.ศ. 2569 ก็ออกมาแล้วด้วยนะครับ
ใช่จ้า ตามมาตรการเร่งรัดการเบิกจ่าย จะต้องเร่งรัดการเบิกค่าใช้จ่ายด้านการฝึกอบรมประชุมสัมมนาประจำปี งบประมาณ พ.ศ. 2569 ในส่วนของการพัฒนาบุคลากร ไม่น้อยกว่าร้อยละ 60 ของวงเงินฝึกอบรมประชุมสัมมนา ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2568 ถึงเดือนมกราคม 2569 โดยให้พิจารณาดำเนินการในเมืองท่องเที่ยวภายในประเทศ โดยเฉพาะจังหวัดท่องเที่ยวรองเป็นลำดับแรกด้วยนะ
อ๋อ ขอบคุณครับพี่ งั้นผมต้องรีบดำเนินการจัดโครงการฝึกอบรมให้ทันไตรมาสนี้แล้วครับพี่
ทั้งนี้หากท่านมีข้อสงสัยประการใด สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานคลังจังหวัดเพชรบูรณ์ ขอบคุณค่ะ